สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเหมยลี่แล้วจ้า พบพ้อกับเหมยลี่ก็พบเจอแต่ความอร่อยค่ะ มื้อนี้เราจะมากับเมนู แกงเห็ดจ้า แกงเห็ดใส่ผักขาหอมๆเลยจ้า เดี๋ยวจ้า ควันออกห่วยๆเลยจ้า อันดับแรกก็ขอซดกันนะจ้า เหมยเฮ็ดแบบแข็งๆใส่น้ำเอาเจาะจ้า ค่อยแซ่บ มักไผมักมันนะจ้า แซ่บ พี่น้องจ้า ลวกปาก ฮ้อนหลาย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำเอา ไข่มดแดงพี่น้องจ้า แซ่บ พริก ใส่พอสวนหนึ่งพุ้นละ ตำน้ำก่อน ขาดแจ่วบอง เฮ็ดใหม่ๆจ้ะ สดฮ้อนๆ แซ่บหลาย เห็ดฟาง ซื้อมา 50 บาท กับไข่มดแดง ไข่มดแดงนี่ซื้อมาไว้หลายจ้ะ แล้วก็ฟรีซไว้ คือจะกินยามใดก็ได้กิน แซ่บ หอมผักขา แซ่บคัก แซ่บ แกงเห็ด เฮ็ดแบบแข็งๆ เนาะ ตำข้าวเบียร์ใส่หลายๆ จ้ะ ค่อยแข็งค่อยแซ่บ แซ่บแฮง ตำ ของแซ่บของนัวแม่นอาหารอีสานบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ กินจั่งใดก็บ่เบื่อ ช้อนตก น้องมึง ไข่มดแดง แกงแคนๆ แซ่บคัก เป็นคนบ่มักกินน้ำหลายจ้ะ แกงหน่อไม้มันเป็นแข็งๆ ไข่มดแดงล้วนๆ จ้ะ แซ่บ แซ่บคัก คำใหญ่ๆ จ้ะ ของแซ่บ อร่อย เห็ดนี่บ่ต้องปาดเลยจ้ะ เอาเป็นแบบว่าลูกๆ จั่งซี้เลย เน้นๆ คำโตๆ แซ่บ สมอยาก แซ่บหลาย กินหยังก็แซ่บหมดจ้ะ คนสิอ้วนจะพีไปนะ เบิ่ง ไข่มดแดง เน้นๆ เอาน้ำแล้วก่อน เอาจ้ะ ฟิน อร่อย แซ่บ แซ่บจริงๆ อยาก พี่น้องจ๋า เนี่ย แซ่บมากๆ เลยจ้ะ แกงเห็ดฟางใส่ไข่มดแดงใส่ผักขาจ้ะ เทิงหอม เทิงแซ่บ แบบว่าเทิงฟิน แบบว่าไข่มดแดงแตกป๊อปแปะ ป๊อปแปะ ป๊อปแปะในปาก แซ่บคักจ้ะ จั่งใดถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เหมยเด้อจ้า เพื่อให้เหมยได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปจ้า มื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้อจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า